เสน่ห์ของอาหารไทยที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ พริกแกง ที่ให้ทั้งความเผ็ดร้อน และรสที่จัดจ้าน แต่จะโซฮอตขนาดไหน ไปถอดรหัสกัน ดิฉัน หม่อมพริ้งเพลิดแพร้วพรรณราย หรือจะเรียกสั้นๆว่าคุณพริ้งก็ได้ เรามาเริ่มกันที่พริกแกงแดงหรือพริกแกงเผ็ด ตัดพริกแห้งตามแนวยาว เคาะเมล็ดพริกออก แล้วแช่น้ำ พอนุ่มค่อยหั่นเป็นท่อน จากนั้นก็นำมาโขลกพร้อมๆกับเกลือ เกลือจะช่วยให้โขลกได้ละเอียดและเร็วขึ้น ตำอีกค่ะ ตำอีกค่ะ ตำจนกว่าจะแตก อุ๊ปส์ แหลกละเอียด ตามด้วยสมุนไพรที่มีน้ำน้อย ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี ควรหั่นเล็กๆ เพื่อให้โขลกง่าย ต่อด้วยสมุนไพรที่มีน้ำมาก หอมแดง กระเทียม ใส่ที่หลัง น้ำจะได้ไม่กระเด็นเข้าตา ส่วนกะปิก็เหมือนเป็นยาเสน่ห์ ถ้านำไปย่างก่อนตำ จะทำให้หอมเป็นพิเศษ ใส่ที่หลังกว่าใคร เพราะกะปิเหนียวและโขลกยาก สุดท้าย เครื่องเทศอย่างลูกผักชี ยี่หร่าควรคั่วให้หอมรันจวนใจ และตำให้ละเอียดเข้ากันเองเสียก่อน ค่อยนำมาโขลกร่วมกับก่อนหน้านี้ แล้วอย่าลืมพริกไทยจะได้เข้ากันเข้ากัน ทีนี้ก็ได้พริกแกงเผ็ดซีดถึงใจ ถ้าไม่ใส่กะทิ ก็จะกลายเป็นแกงป่า ส่วนใครใครใส่กะทิก็จะกลายเป็นแกงเผ็ดแสนเย้ายวน อร่อยทั้งสองแบบ งำ ถัดไปพริกแกงคั่ว แค่ย้อนคลิปกลับไปที่พริกแกงแดงก่อนจะใส่ลูกผักชียี่หร่าพริกไทย หลังจากโขลกกะปิย่างเสร็จแล้ว ให้ใส่ปลาป่นลงไปโขลกด้วย ไม่ว่าจะแกงคั่วไหนๆก็อร่อยเด็ด ต่อไป พริกแกงพะแนง ส่วนผสมเหมือนพริกแกงแดง เปี๊ยบ แค่เติมถั่วลิสงคั่วลงไปนิดหน่อย ก็กลายเป็นพริกแกงพะแนง น้ำแกงคลุกคลิก ใครได้ชิมเป็นต้องหลงไหล ไม่ลืมหู ลืมตา มาถึงเมนูยอดฮิต พริกแกงเขียวหวาน ส่วนผสมเหมือนพริกแกงแดงอีกแล้ว บ้าจริง แต่ที่ต่างก็คือ ใช้พริกสดสีเขียวเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ถ้าชอบเผ็ดมากก็ให้ใส่พริกขี้หนูมาก เอ้า ตำ เท่านี้ก็จะได้แกงเขียวหวานแสนอร่อย รับรองเลยว่าหมดหม้อ ยังไม่หมด พริกแกงมัสมั่น แน่นอนจุดตั้งต้นก็คือพริกแห้ง แต่ต่อจากนี้ต้องตั้งใจฟัง
หอมกระเทียมข่าตะไคร้รากผักชีพริกไทยลูกผักชียี่หร่ากระวานลูกจันทร์ผิวมะกรูดอบเชยกานพลูกะปิ
สมุนไพรเหล่านี้นำไปคั่วให้หมด พริกแกงมัสมั่นจะหอมหวนกว่าใคร จากนั้นก็โขลกไปค่ะ อื้อแรงดีจังค่ะ และแล้วก็ได้พริกแกงมัสมั่น ว้าว fantastic next พริกแกงกะหรี่ ส่วนผสมก็คล้ายกับพริกแกงมัสมั่น แต่ไม่ใส่รากผักชี ลูกจันทร์ กานพลู พริกไทย อบเชย และลูกกระวาน ที่เพิ่มเติมมาคือขิง และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือผงกะหรี่ค่ะ ถึงโลกนี้จะมีแกงกะหรี่หลายแบบ แต่ก็คงสู้แกงกะหรี่ไทยไม่ได้หรอก สุดท้ายแล้ว พริกแกงส้ม ยังคงใช้พริกแห้ง โขลกกับเกลือจนละเอียด แล้วใส่หอมแดง กระเทียม กะปิ รสชาติเปรี้ยวนำ หวานตาม เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน โอ เอ็ม จี เอาล่ะ ถอดรหัสจนครบจบทุกพริกแกง ถ้าอยากให้ชายใดมารักมาหลง ก็อย่าลืมตำพริกแกงให้ละเอียดนะจ๊ะ ครัว ดอทโค